มาดูรอบเปลี่ยนทางน้ำ นะครับมาดูรอบเปลี่ยนทางน้ำว่าสายน้ำนั้นเปลี่ยนไปสายใจจะเปลี่ยนไปด้วยหรือไม่มาดูครับ
เอาละครับพี่น้องมาดูครับรอบนี้เป็นรอบเปลี่ยนทางน้ำนะครับ สิงห์อุบล หนึ่งนั้นต้องไปอยู่น้ำสีน้ำเงินนะครับ สิงห์อุบลสองต้องมาอยู่น้ำสีแดง เอาละครับ เรือ รอบนี้ต้องมี สามใช่ไหมอาจารย์
ก็มาดูสิว่า เที่ยวนี้ถ้าสิงห์อุบลหนึ่งชนะ
สิงห์อุบลหนึ่ง
ก็ไปยืนรอชิงชนะเลิศถ้าเกิดเรือสิงห์อุบลสองเป็นฝ่ายชนะก็จะทำการแข่งขันสองในสามเที่ยวหาผู้ชนะเพราะฉะนั้นต้องมาจับตามองดีๆว่า สิงห์อุบล สองสิงห์จะมาละมาก่อยหรือไม่
เอาละครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ หันหัวไปทางจุดปล่อย เรือเที่ยวนี้เป็นการเปลี่ยนล่องน้ำก็คือสิงห์อุบลหนึ่งนั่นเปลี่ยนไปอยู่ในร่องน้ำสีน้ำเงิน
ออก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 มาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละไว้เฮโลสารพาก็พ่อแม่ให้มามีเท่าไรใส่กันมาเต็มที่บุญมีกี่กันมาเป็นจ้าระบาดเลยทีเดียวสายน้ำแตกกระสานสานสายกระดอนกระเด็นไปคนละทิศคนละทางสองฝากฝั่งกันมาตอนนี้ไม่มีใครยอมใครแล้วสิงเจอสิงอุบลเจอกับอุบลใครจะไปใครอยู่เอาละไว้มองมาตอนนี้เห็นแต่หมากบัวอยู่ในรถกันท่านผู้ชมตอนนี้ใส่กันมาแบบที่ว่าไม่มีใครยอมใครละจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมตอนนี้เหลือทั้งสองแล้วใส่เข้าไปบนใต้หูน้ำทำไมตอนนี้ถามว่าตอนนี้โอ้โหน้ำแต่คนนี้ไม่มีใครยอมใครคนนี้ใส่กันแบบคนอยู่ในหัวแต่หัวแต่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 ก็จะเป็นตาคนอยู่ประมาณอยากสั่งจุดต้องถามว่าตอนนี้เหลือสั่งไม่มีการพายแล้วตอนนี้ใส่กันโอ้โหคนอยู่ไปดูนี่ตอนนี้ใส่กันแบบคนอยู่ใส่กันแล้วครับท่านผู้ชม
เอาแล้วพี่น้องยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผเดี๋ยวคู่นี้คู่ขี้สูสีสิงห์อุบลเจอเสียงอุบลว่ายังไงสิงห์อุบลหนึ่งกับสิงห์อุบลสองคู่ขี้สูสีจูจี้กันมาเอาว่ายังไงสิงห์อุบลหนึ่งจี้จี้จี้เข้ามาจี้เข้ามาสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
ในลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลการแข่งขันครับเรือรอบรองชนะเลิศรอบกลับสายน้ำของเรือคู่ที่หนึ่งระหว่างสิงห์อุบลเจอกับสิงห์อุบลหนึ่งและก็สองเจอกันผลการแข่งขันนั้น คณะกรรมการเส้นชัยครับร่วมกันตัดสินให้เรือที่อยู่ล่องน้ำสีน้ำเงินครับเป็นเรือสิงห์อุบลหนึ่งเป็นฝ่ายชนะและไปยืนรอชิงชนะเลิศส่วนสิงห์อุบลสองไปรอชิงลำดับ ที่สามในรอบต่อไปครับ